ครับผมแมนยูสิทธิ์เจนิมครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ไอ้เกือบเดือนครับเกือบเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไอ้มีนาโยธินครับ
ตอนนี้ไปอยู่ที่มีนาโยธินและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมเรา
ใช่ครับ ไอ้วินครับ วิน
แล้วก็เพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับใช่ใช่ 21ครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
165ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ปล่อยๆก็63 64ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ไอ้บูดูดันครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอคู่ปรับเก่าใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้มาเจอพยัคฆ์เมฆินเคยต่อยกันมา
ใช่ครับ เคยชกกันมาสองครั้งครับ
สองครั้งเลยทั้งสองครั้งเป็นไง
ไอ้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับ
ล่าสุดต่อยวันนี้
ไอ้ล่าสุดต่อยที่ไอ้
ตะวันนาเป็นไง
ใช่ครับ ไอ้ชนะผม
ชนะเข้ามาวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ไอ้วันนั้น134ครับ
134วันนี้ 133เนาะแล้วเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ ไอ้เขาเป็นมวยฝีมือครับผมใช่ครับ
วันนี้มาเจอไฟที่ 3เราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ใช่ครับ ก็ว่าไปเรื่อยครับผมไม่รีบร้อน
ก็ ไปตามสไตล์เราเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขวุ้บนเวทีเนาะ
ใช่ครับตามเกม ใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้าวันนี้ต่อย133 เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ใช่ครับ ไอ้เกิน.9ครับ
0.9 นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ใช่เรียบร้อยครับ
ร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ย 100%ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ใช่ครับ
วันนี้คิดว่ามาชนะย้ำชัยนะได้ไหม
ได้ครับได้แน่นอน
พร้อมเต็มที่เลย
เต็มที่ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ไอ้คุมา4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ไอ้ จำไม่ได้ประมาณหลักร้อยกว่าใช่ครับ
หลักร้อยถึงยัง ร้อยบวกอ่ะเราคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ฝากคนชัยภูมินะครับช่วยเชียร์ผมด้วยครับผม
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ใช่ครับ
เอาละแนะนำตัวคนทางบ้านหน่อยครับน้องชาย
สวัสดีครับผมพยัคฆ์เมฆินทร์จอมโหดออโต้มวยไทยครับ
วันนี้เจอกับแมนยูสิทธิ์เจนิ่มนะ
ครับ
ภาคที่สาม
ครับ
ภาคแรกเราชกกันที่ไหน
ช่องเจ็ดครับ
เราชนะเข้ามาวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ชนะครับ 132ครับ
วันนี้133 ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเวทของเราดีสุดก็32 33แล้วก็ครั้งที่สองไปชกกันที่ตะวันนา
ครับ ครับ 132 33ครับ ครับ
ขัดใจไหมวันนั้น
หายใจครับ
นั่งดูอยู่ที่บ้าน
ครับ
มวยชนะแต่ว่ากรรมการอาจจะมองไม่เหมือนเรา
ใช่ครับ
วันนี้กลับมาเจอภาคที่สาม
ครับ
เวท133 ตะวันนา133ไหม
ครับ 134ครับ
ออกขยับขึ้นไป133นี่เราต้องคุมไปเนี่ย
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะเราซ้อมอยู่ไหน
ก็จอมโหดออโต้มวยไทยครับ
ที่ไหนที่
ประเวศครับอยู่กรุงเทพครับ
ของไอ้จอมโหดนั่นเหรออยู่ที่นั่นเลยใช่ไหม
ครับผม ครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
อ๋อ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ได้ครับ
เรามวยสไตล์ยังไงของเราเนี่ย
ก็
ฝีมือหรือบู๊หรือว่าเขา
ครบเครื่องได้เดินได้ถอยได้
ได้หมดทุกอย่างแต่อาวุธเด็ดของเราคืออาวุธอะไรหลักๆอ๋อหมัดกระเตะใช่ไหมแมนยูเขามีอะไรบ้างที่ชกกันมา
วัดกับเตะครับ ก็จะมีลูกเดินครับ
อ๋อลูกเดินลูกบู๊ลูกชนเขาเป็นมวยเปิดเกมไหม
ครับ ครับ
เขาน่าจะเตี้ยกว่าเรานะเราสูงเท่าไหร่อะ
เตี้ย 170ครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
64ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
ชกมวยมากี่ถึงร้อยไหม
200ได้
200ได้นะโอ้โหถือว่ากระดูกกระเดี่ยวเนี่ยมันเมื่อถึงต้มกินไม่ได้เลยนะ
ครับ
หนักสามไฟหลังเป็นไงผลงาน
ก็ขาไฟหลังก็ช่องเจ็ดชนะแมนยูมาแล้วก็มา แพ้น็อกเอ็กซ่าครับแล้วก็
มา
มาแพ้คะแนนแมนยู
ขัดใจไฟล่าสุด
ครับ
วันนี้เจออีกรอบหนึ่ง
ครับ
พร้อม
พร้อมครับเต็มที่ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับทั่วประเทศหน่อยเชียร์กันหน่อยวันนี้
ฝากเชียร์ผมด้วยครับพยัคฆ์เมฆินทร์จอมโหดออโต้มวยไทยครับทำให้เต็มที่
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอให้โชคดีครับ